สวัสดีค่ะ พบกับ SaleJoy Channel อีกแล้วนะคะ หรือเพจ Facebook SaleJoyMitsu ป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่ะ วันนี้นะคะก็จอยมีเจ้ารถ PajeroSport นะคะ คันนี้เป็น GT Premium นะ ราคาอยู่ที่ 1,534,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นราคาของสีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเจ้ารถคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้าง เป็นแบบ Elite Edition เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากพี่กด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่ารถคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ว่าหน้าของเขานะตกแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากนี้เลยค่ะ โลโก้ PajeroSport นะคะ อันนี้ติดตั้งเป็นของแท้มิตซูนะคะ เป็นสีดำเพื่อตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ติดตั้งให้ด้วย ถัดมานะคะ กระจังหน้าเขาทำสีเพิ่มเติมมาให้นะคะ จากบริษัทสุนทรมอเตอร์เลยนะจ๊ะ พร้อมกับนี่เลยคิ้วกันชนหน้าตัว C อันนี้พ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วย และที่ลูกค้าเห็นเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยก็คือครอบไฟหน้านั่นเองเป็นสีดำเงานะคะแถมให้ลูกค้าด้วยจ้าเพิ่มความดุดันมากขึ้นนะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะครอบไฟตัดหมอกแถมเพิ่มเติมให้ด้วยเป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถไปอีกค่ะ ถัดมานะจ๊ะ อันนี้นะคะเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M นะคะ อันนี้มีการพ่นเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะ เพราะว่าเดิมๆชุดแต่งของเขาเป็นสีดำด้านนะ อันนี้เราไม่ได้มีการพ่นเป็นสีดำเงาให้ด้วยไอ้ตรงเนี้ยปกติแล้วเป็นขีดสีแดงนะ อันนี้ลูกค้าก็ได้มีการพ่นเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยค่ะ อันนี้ลูกค้า request มานะจัดให้ได้เลยนะคะ ชุดแต่งอันนี้ก็จะมีไฟทับทิมตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านมุมของสเกิร์ตนะด้านหน้าก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าตกแต่งอะไรกันบ้างจ้า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ว่าด้านข้างของเขาว่าเขาตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากนี้เลยค่ะ ซุ้มล้อสีดำเงาอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ เป็นชุดแต่งของ Sport Rider M นั่นเอง และถัดมานะคะ อันนี้คายแม็กเลยค่ะ อันนี้ลูกค้านะคะจอยแถมให้เป็นล้อแม็กขนาด 20 นะคะ เป็นล้อแม็กลายมาเวลยาง all terrain นะคะ ก็เท่ๆแบบนี้ให้ลูกค้าเลยล้อแม็กนะคะจอยก็มีลายให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยจ้าถัดมานะคะ เรามาดูกันเลยว่าฟิล์มเซรามิกก็ติดตั้งให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ฟิล์มของเราก็รับประกัน 7 ปีนะคะ และนี่ค่ะ ในส่วนของเสา A นะคะ ยาวไปถึงข้างหลังเลย อันนี้พ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วย พร้อมกับหลังคาดำราวหลังคาดำนะคะ ครอบกระจกมองข้างก็พ่นเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะเดิมๆของเขาอันเนี้ยเป็นสีโครเมียมนะ ก็ได้มีการพ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ และคันนี้ก็ได้มีการพ่นสีคิ้วขอบกระจกให้ลูกค้าด้วยเช่นเคย มือเปิดประตูก็เป็นสีดำให้ด้วยพ่นเพิ่มเติมนะ และเบ้ากันรอยมือจาก Kevlar แถมให้ลูกค้าด้วยจ้าเป็นของแท้มิตซูเลยนะ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของกาบข้างประตูนะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย เป็นชุดแต่งของ Sport M นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถทำให้รถดูใหญ่ขึ้นบึกขึ้นนะคะ คิ้วกันสาดประตูนะคะ แถมให้ทั้ง 4 บานเลยเป็นของแท้มิตซูนะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าลูกค้าไม่อยากติดนะลูกค้าถอดออกนะ อันนี้ไม่เป็นรอยนะคะเพราะเราติดของแท้ให้ค่ะ ก็ด้านข้างประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าแถมอะไรบ้างจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะ มาดูกันเลยนะคะว่าอะไรที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็อะไรที่แถมเพิ่มเติมนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะพวงมาลัยของเขาก็เป็น multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยในตัว GT Premium นะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วเนาะ แอร์เป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบ CVT เนาะ ถ้าเป็นในตัว Pajero Sport นะคะ กระจกตัดแสงมีมาให้จากโรงงานแล้วค่ะ มีทั้งแบบมีไฟฟ้าออโต้โฮมมาให้ด้วยนะคะ ใน Pajero Sport GT Premium นะจ๊ะและที่สำคัญเลยนะคะ GT Premium ตอนนี้นะคะ NY 23นะ เป็นเบาะเดียวกับ Elite Edition แล้วนะจ๊ะ เป็นเบาะเรียกว่าโคเล่มูเล่หรือว่าสะท้อนความร้อนนั่นเอง ก็คือจะเป็นเบาะที่ร้อนน้อยกว่าเบาะปกติทั่วไปนะคะ คันนี้ได้มีการติดตั้งตัว scuff plate กันรอยแบบมีไฟเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ และจอกลางนะคะของเรานะ มีแถมสาย Wi-Fi Android หรือ Mi Stick นั่นเองค่ะ มันดียังไงเวลาลูกค้าเสียบสายนะคะ สามารถดู YouTube ดู Netflix อะไรพวกนี้ได้เลยค่ะ เพียงเชื่อมต่อ Hotspot นะคะ ก็สามารถกดจากรีโมทได้เลยนะจ๊ะ ก็สะดวกสบายนะคะ รถของเรานะคะก็เป็นรถ7ที่นั่งเนาะ ก็สามารถพับเบาะอะไรพวกนี้ได้เลยค่ะ ก็ด้านในก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างจ้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อกันเลยนะคะ ว่าด้านหลังของเขานะคะ ตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะเสาอากาศ shark fin สปอยเลอร์หลังนะคะ อันนี้ก็พ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จากสุนทรมอเตอร์เลยนะ และถัดมานะคะ อันนี้ครอบคิ้วท้ายแบบมีไฟนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย กรณีที่ลูกค้าเหยียบเบรกจะขึ้นไฟสีแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้าเกียร์ R หรือถอยหลังนะคะ ก็จะขึ้นไฟสีขาวที่โลโก้ Pajero Sport นั่นเองนะคะ และกันรอยฝาท้ายนะคะ แถมให้ลูกค้าด้วย ไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะถาดท้ายนะจอก็แถมให้ และนี่เลยค่ะจุดไคลแม็กซ์ของเรานะคะ อันนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังของ r a s Sport R M นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบท่อคู่แบบกลมเนาะ ก็เอาง่ายๆว่าท่อคู่จะดูสวยคมกว่าตัวท่อคู่เหลี่ยมนะ โลโก้เขาก็จะเป็น Pajero Sport Rider M ให้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบสีแดงอันนี้ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็ตกแต่งประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังช่วงท้ายคลิปกันนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างจ้ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ แต่งจัดเต็มแบบนี้ตอนนี้ทำโปรดาว 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้แต่งจัดเต็มตามนี้ไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะทำสีครึ่งคันเป็นสี two-tone ด้านล้อแม็กขนาด 20 ไปเลยค่ะ ถ้าทั้งหมดนี้จัดเต็มในโปรดาว 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรนี้เท่านั้นค่ะ จองตอนนี้นะคะ รับรถได้เลยนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะดาวสูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะจอก็จัดให้ได้ค่ะ พร้อมแพ็กเกจ 5 ปีดูแลถึงใจแถมให้ด้วย ข้อทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการใบเสนอราคา ก็เดี๋ยวจอยจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะ แต่ถ้าด่วนโทรหาจอยที่เบอร์ 092 นะคะ 4464415 นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.